โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นตะลุยโจทย์ NL2 นะครับ day ที่ 63 แล้วนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ เวลาน้อยหรือว่า รีบนะครับ ไปฟังเฉลยในช่วงนาทีสุดท้าย แล้วฟังข้อสรุปได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครมีเวลานะก็ลองหยุด pause วิดีโอก่อนนะ ลองทำก่อนนะครับ แล้วค่อยฟังเฉลยนะครับผม นะครับข้อนี้ก็เป็นเรื่องจิตเวชเหมือนเดิมนะ แต่ข้อนี้จะสั้นๆ และไม่มีอะไรมากนะครับ ชายอายุ 50 ปีนะ หลังจากแพทย์แจ้งว่าเป็นมะเร็ง ทางเดินน้ำดีเนี่ย ผู้ป่วยจะมีอาการนิ่งอึ้งไปเลยนะ หลังจากนั้นนะผู้ป่วยก็ปฏิเสธแล้วไม่เชื่อ ว่าบอกว่าแพทย์นั้นไม่เก่ง ขอเปลี่ยนไปรักษาโรงพยาบาลอื่น เขาถามว่าผู้ป่วยเนี่ยอยู่ใน การตอบสนองระยะใดนะครับ การจะ choice ดูเนี่ยก็ เป็นเรื่องของ Stage of Grief นะครับ แล้วก็ปฏิเสธไม่เชื่อก็เป็น denial อยู่แล้วนะ จริงๆเนี่ยถึงไม่รู้เนี่ยเราก็อ่านจาก choice เอาก็พอแปลได้นะ จริง ๆ เรื่องนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็คือ Stage of Grief เนี่ยมีอยู่ 5 อันนะจำหลักๆไปเลยนะ denial นะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยผู้ป่วยจะปฏิเสธก่อน บอกว่าเอ้ยไม่ใช่ผมไม่ได้เป็นมะเร็งอะไรเงี้ยหมอมั่วแล้วอะไรเงี้ยนะครับ denial ต่อมาเริ่มโกรธว่าเอ้ยหมอไม่เก่งหมอไม่ดีเนี่ยแบบรักษาไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับ ต่อมาก็เป็น bargain อาจจะแบบรู้สึกว่า เออแบบอยากมีชีวิตอยู่ต่อไปแบบจริง ๆ อยากจะปรับปรุงพฤติกรรม การใช้ชีวิตให้ดีขึ้น เพื่อจะได้มีชีวิตอยู่ต่ออะไรเงี้ยนะครับ ก็จะคนไข้จะเริ่มมี bargain นะครับ ต่อมาก็จะเป็นช่วงของ depression ก็คือแบบซึมละตอนนี้นะซึมเศร้าละนะครับ สิ้นหวังนะครับ พอเลยช่วงนี้ไปก็จะเป็นช่วงที่ acceptance นะยอมรับได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ5ระยะเท่านั้นเองนะ โจทย์ก็ถามอยู่ง่ายๆนะครับดูอีกข้อหนึ่งนะครับ ผู้หญิง 30 ปีเนี่ยได้ทำ lymph node biopsy ผลเป็น malignancy นะ แล้วก็ท่านได้แจ้งผู้ป่วยแล้วว่า เป็น malignancy ผู้ป่วยมีอาการตกใจแล้วบอกว่า เฮ้ยไม่เชื่อว่าผลที่ออกมาจะถูกนะ คิดว่ามันตรวจผิดคนหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับ ถามว่าอยู่ใน stage ใด ก็เหมือนเดิมนะครับตอบ denial นะครับ จริงๆ ชื่อของ Stage of Grief เนี่ยมันเป็น Kubler-Ross model นะ แต่เราก็ไม่ต้องรู้ชื่อตรงนี้หรอกนะ ก็รู้ว่า พออ่าน choice ประมาณนี้ก็รู้แล้วว่ามันถามเรื่อง Stage of Grief นะครับผม ก็เห็นไหมข้อสอบ อันนี้ก็ถือว่าไม่ยากเลยนะครับ ก็ ถ้าใครจำได้นะครับหรือบางทีไม่ต้องจำอ่ะ พออ่าน choice เอาดูจากโจทย์แล้วพอจะเดาตอบได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คงไม่ได้สรุปอะไรเพิ่มเติมจากนี้แล้วนะครับ ก็ โอเคครับ ก็เดี๋ยวไว้เรามาเจอกันอีกทีในNL2 นะครับ Day 64 นะ ถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนหรืออยากให้พี่เพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สั้นๆเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ